มาค่ะพามาดูหมวกกันน็อกติดบลูทูธนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเป็นหมวกคู่เนาะเป็นลายโจ๊กเกอร์กับ Harley Quinn นะคะ ของแบรนด์ RD Random นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ใบละ 1,790 ค่ะ ลูกค้าก็ ติดบลูทูธเสริมนะคะ เลือกเป็นของ ID 221 นะคะ ลูกค้าเลือกเป็น 2 ตัวนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าจะอินเตอร์คอมหากัน ก็คือถ้าเอารุ่นตัวนี้ที่อินเตอร์คอมได้กับตัวที่อินเตอร์คอมไม่ได้ ถ้าใช้ 2 ตัวนี้คู่กันจะอินเตอร์คอมหากันได้ แต่ถ้าใช้ตัว 990 กับ 990 อันนี้จะอินเตอร์คอมหากันไม่ได้ แต่ถ้าใช้ตัว 1680 กับตัว 990 ตัวนี้อินเตอร์คอมหากันได้ ตรงบลูทูธเหมือนกันนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวเครื่องเหมือนกัน ต่างที่การใช้งาน แล้วก็ในกล่องของตัว 1,600 อ่ะ เขาจะมีอุปกรณ์มาให้ครบ เขาจะให้มา2ไมค์นะ จะให้เป็นไมค์แข็งกับไมค์อ่อน สามารถติดได้ทั้งตัวเต็มใบแล้วก็ครึ่งใบเลย มีสายชาร์จให้ ตัวลำโพงอะไรเงี้ย มันก็จะแยกกัน แต่ว่าตัว 990 อ่ะ ไมค์จะติดอยู่กับตัวลำโพงเลย
มันจะอยู่ด้วยกัน
แต่ถ้าเป็นตัว 1,600 ก็เขาจะแยกกัน
ตัว990มีสีอะไรมั่ง
มีหลายสีเลย ดำ ลายเคปล่า สีชมพู สีม่วง สีฟ้า สีส้ม สีเขียว ติด Harley Quinn ก่อน
ตอนแรก
ขั้นตอนแรกก็ถอดนวมออกนะคะ ติดตุ๊กแก ติดไว้ตรงนี้ ถ้าเป็นหมวกรุ่นนี้เขาจะมีช่องเว้า มาให้แล้วนะ ถ้าเป็นบางรุ่นเก่าๆเนี้ยก็อาจจะไม่มีช่องเว้าให้ นี่ลำโพงก็จะมีฝั่งสั้นกับฝั่งยาวนะคะ ฝั่งสั้นใส่ฝั่งซ้าย ก็ทรงประมาณนี้ เพราะว่าเขาเว้ามาให้แค่นี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้มันบวกด้วยที่ว่ามีไมค์ติดอยู่กับลำโพงมันก็เลยได้ประมาณนี้ ตัว 900 ก็ใส่กับหมวกได้ทุกใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งใบหรือว่าเต็มใบก็ใส่ได้สำหรับแบบ ใช้งานคนเดียว ก็เลือกตัว 900 ก็ได้ ส่วนตัว 900 อ่ะ เขาจะให้มาเป็นตัวฐานแบบติดกาว 3M นะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว 1,600 อ่ะ เขาจะให้ฐานมา2แบบ แบบหนีบกับแบบติดกาว แต่ว่าแบบหนีบอ่ะต้องดูที่หมวกด้วยว่าเขามีช่องให้หนีบหรือเปล่า ถ้าไม่มีช่องให้หนีบก็ต้องใช้แบบกาว ต่อไปมาติดฐานนะคะ ติดตำแหน่งก็ประมาณนี้ ให้มันแบบเฉียงขึ้นหน่อยเพราะว่ามันมีแบบ
เคิร์ฟ
curve เสร็จแล้วนะเหลือประกอบนวมคืน ตอนแรกมันจะมีสายตัวนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องอ้อมไปทางนี้แล้วก็เอาสายตัวเนี้ยเก็บไว้ที่
นวมศีรษะ
นวมศีรษะ นวมก็แล้วแต่ของหมวกกันน็อกตัวนั้นนะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีแค่บางรุ่นนะที่เขาทำนวมมาแบบเนี้ย
มีช่องเว้า
มีช่องเว้าแล้วก็
ไว้รองรับสายบลูทูธ
พอถ้าไม่มีก็ แบบไม่ต้องใส่แล้วก็แนบไปเลย มันอาจจะแบบทับสาย พอใส่นวมเสร็จก็มาติดตัวเครื่องก็กดแบ็คลงไปเลยนะ แล้วก็เสียบสายตรงนี้เข้าไป เสียบให้แน่นนะ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเชื่อมอินเตอร์คอมให้ลูกค้า อันนี้ก็ เดี๋ยวมาติดตัว
มาจอง
ID 221 MOTO A2 Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นแค่ A2 นะตัวนี้จะเป็น A2 Plus ตัวรุ่นนี้อุปกรณ์เขาจะให้มาเยอะกว่า อันนี้เราก็ติดแค่ตีนตุ๊กแกก็พอสำหรับบางคนที่ตัวหูห่างจากตัวลำโพงมากเกินไปก็เอาตัวนี้ใส่เสริม เนี่ยตัวนี้ก็ใช้เป็นไมค์อ่อนนะคะถ้าเป็นครึ่งใบก็ใช้ไมค์แข็ง
ติดให้มันเอียงๆหน่อย
แล้วก็เอาตัวไมค์นะคะติดกับไอ้ตัวนี้ ต่อไปก็มาเก็บสายก็ เก็บสายนี้ไว้ข้างหลังเหมือนเดิม ติดเสร็จแล้วนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวบลูทูธ รุ่นนี้นะคะมีรับประกันอยู่1 ปีนะคะ จะมีใบรับประกันสินค้าให้แบบนี้นะคะที่กล่อง ก็ถ้าใครสนใจ อุปกรณ์เสริมนะคะบลูทูธติดหมวกนะคะก็สามารถเข้ามาดูสินค้าจริงก่อนก็ได้ค่ะที่หน้าร้าน Bbikeshop นะคะหรือจะทักสอบถามก่อนก็ได้ค่ะที่เพจ B Helmet นะคะตัวหน้าร้านเราก็มีบริการติดตั้งฟรีนะคะให้ลูกค้าเลย